สุริยะสาบัณฑิตผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ ใน ปัญหาต่างๆนะครับเกี่ยวกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปัญหาอื่นซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ย ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ได้มาพบปะกับพี่น้องไปแล้ว แล้วก็ได้รับทราบปัญหาแล้วก็ ช่วยประสานการแก้ไขปัญหา
มาฟัง ปัญหาของพี่น้องประชาชนด้วยตัวเอง นะฮะขอให้ท่านมั่นใจเถอะครับว่า <coughs> การที่ผมลงมาเองเนี่ยไอ้ขึ้นมาเองเนี่ย ไม่ใช่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมรับปัญหาไปแล้วเดี๋ยวท่านจะหาว่าผมถ่วงเวลาท่านลองคิดว่าผมมาเองเนี่ยผมต้องการมาฟังจริงๆนะครับ แล้วปัญหาหลายอย่างมันสะสมมานานไม่ใช่เพิ่งเกิด ไม่ใช่เพิ่งเกิดวันนี้พรุ่งนี้นะครับ แต่ พฤติกรรมที่มันเกิด ขึ้นเนี่ยมันเป็น เรื่องต่อเนื่องจากอดีตที่ผ่านมา มันก็อยู่ฟังได้ตลอดนะครับเรา
ผมประยงดอกใหญ่นะฮะก็ขอให้พี่น้องได้ ตบมือขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์นะครับ ที่ได้กรุณา เดินทางมารับฟังปัญหาของพวกเราด้วยตนเองนะครับจะเป็นทางฝ่ายความมั่นคงหรือทางฝ่ายได้ช่วยในเรื่องของการประสานเรื่องของการไม่ใช่การเจรจาครับประกาศเขตป่าตามคำสั่งของคสช.ในวาระอื่นด้วย
ประวัติที่สองเขียนไว้ว่า
ในวาระหารือกับท่านด้วยนะที่ห้วยหกลาวูที่จังหวัดกรณีของราษฎร
เพื่อนี้นะครับทางยุติธรรมจำนวน 18 รายแล้วนะครับสำหรับในส่วนของกรมอุทยานแห่ง
คือคงไม่ได้ปล่อยเป็นภาระให้
อันที่